สวัสดีครับพี่เล็กเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เรียนกับ thaiebayclub
ครับสวัสดีครับคุณโอ๊ต
ครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับ
ฮะ
คือผมได้คลับ eBay มาตั้งแต่เดือนกุมภาเลยนะครับนี่ปี42เนี่ย
ครับ เฮ้ย B52 ครับ
ก็ ปี 52นะครับปรากฏว่าก็
<laughs>
ยังหาคนที่รู้จริงกันนะเรื่องการค้าขายบน eBay เนี่ยยังไม่ค่อยได้
ครับผม
แล้วก็เมืองไทยก็ยังมีน้อย
ครับ
นะแล้วก็ไอ้บางคนเนี่ยก็มีหนังสือสอนนะแต่ว่าบางทีหนังสือเนี่ย มันก็มีการเปลี่ยนแปลงของ eBay บ่อยๆใหม่ๆก็มันก็ไม่อัปเดต แล้วเราอ่านหนังสือเองเนี่ยมันก็เหมือนกับเราเรียนหนังสือเองก็มันไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวจะหาอาจารย์ที่รู้จริง ที่ชำนาญจริงๆเนี่ย มันก็ต้องหาคนที่ขาย eBay ด้วย
โอ้โห
นะแล้วก็ทำด้วยสอนด้วยต่าง
พูด <laughs> พูดเป็นสคริปต์เลยอย่างนี้เหมือนผมมีสคริปต์ไปเลย
ๆโอ้โหผมก็ไป search ดูเนี่ย search ในเน็ตก็จนเจอ
<laughs> ครับ
อาจารย์โอ๊ตเนี่ยนะน่าจะตรงกับที่ ใจผมต้องการ
แล้วพอคิดว่าน่าจะตรงแล้วมาเรียนนี้คิดว่าตรงไหมครับ
ครับ ครับแล้วผมมาเรียนก็ใช่เลยครับเพราะว่าได้สิ่งที่ผมติดที่ขาดต่างๆเนี่ยอาจารย์ก็ไขกุญแจให้เรื่องตั้งแต่การทำขั้นตอนเรื่องของรูปเรื่องของ
ใช่เลยนะครับ โอ้หมดเลย
เทคนิคในการขายการโปรโมทสินค้าการเข้าร้านค้า store ต่างๆนะทำให้ขายน่าจะขายได้ง่าย
อ่า
วิธีการเพราะว่าไอ้ที่เราคิดเนี่ยเราคิดว่าทุกคนจะขาย eBay ขายเอารวยเลยแต่ในความจริงไม่ใช่ เพราะมันมีการแข่งขันการขายทั้งโลกมันในการที่ขายรวยมันขายคนที่รวยจริงๆคือต้องขายได้มาก
<laughs> อืม ใช่ครับ
ขายได้ถูกนะขายได้เร็ว
อืม แล้วก็
แล้วบางคนเนี่ยก็คิดว่าจะบอกเห็น eBay ขายรวยขายรวยกระโดดเข้ามามันก็ไม่รวยกัน
<laughs> ผมถามนิดนึงครับไอเทคนิคที่เราสอนไว้ในประมาณไอ3
ครับ
4 5 นาทีอะครับ
ครับ
พี่ว่ามันคุ้มกับค่าเรียนไหมฮะ
โอ้คุ้มมากเลยครับคุ้มมากเลยผมได้ไอเดีย
มันทำให้ eBay เป็นยังไงบ้างครับง่ายขึ้นโตมเลยป่ะ
โอ้ทำให้ผมคิดว่า อย่างผมขายลองทดสอบในการทำตลาดขายสินค้าผมขายไป300กว่าเหรียญเนี่ยลงมาตั้ง2 เดือนแล้วยังไม่ได้เลย
หึ
นะต่อไปผมคิดว่าเนี่ยอีกสักไม่กี่วันเนี่ยผมสินค้าผมต้องขายได้แน่
ได้รู้ทางแล้วนะครับวันนี้
<laughs> ได้แน่
รู้ทางได้มั่นใจสดๆโอเคครับเพราะก็คือคอร์สนี้คือมั่นใจภูมิบอกโอเคพอใจมาก
มั่นใจ ครับ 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 โอ้พอใจมากครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยซึ่งผมดีใจมากคือว่าการได้มาเรียนกับอาจารย์เนี่ยใช่ไหมได้แลกเปลี่ยนเทคนิคต่างๆอาจารย์ไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดบัง
ๆอืม
ได้เปิดเผยทั้งเทคนิคทั้งเคล็ดลับต่างๆแบบมืออาชีพที่
ไม่มีกั๊ก
ทำ eBay จริงประสบจริงมีประสบการณ์จริงได้บอกเล่าทุกขั้นตอนต่างๆที่ให้เราไอ้จุดไหนที่เราจะต้องทำจุดไหนที่เราอย่าไปทำต้องระมัดระวังเพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จใน eBay ก็มีขายของดีๆถูก ถูกยกเลิกถูกต่างๆก็มีว่าไปขายผิดกติกาเขาต่างๆเขาสิ่งต่างๆนี่บางทีก็ไม่บอก
ครับผม
แล้วก็บางครั้งเนี่ยเรื่องของต้นทุนเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยก็เรื่องสำคัญบางทีเราไม่รู้เนี่ยเราก็ทำให้เราส่งของแพงขายแพง
ใช่ครับ อืม
ต่างๆเนี่ยเราก็ขายยากพอเรารู้เนี่ยมันจะขายไม่กี่ตังค์ต้นทุนต่ำ
สรุป ขอสรุปเลยกันวันนี้พี่คิดว่า eBay ง่ายขึ้น
ครับง่ายขึ้นครับ
คุ้มนะฮะคอร์สนี้
ครับ แล้วก็มั่นใจครับแล้วก็อย่างหนึ่งได้อาจารย์คอยช่วยเป็นที่ปรึกษาถ้ามีปัญหาติดขัดยังไง
โอเค ติดต่อกันได้ครับไม่ต้องกลัวครับ
ครับยังดีกว่าครับ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ